สวัสดียามเย็นจ้า เพื่อนๆ ฟ้าสีทอง ที่แม่น้ำน่านจังหวัดนครสวรรค์บ้านพี่นงเนาะ แม่น้ำน่านสวยจ้ะ น้ำก็ลงเยอะเนาะ วันนี้พี่นงออกมาถ่ายคลิปก็เย็นแล้วเนาะ พระจันทร์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ พระจันทร์ยิ้มเนาะ มีอยู่นิดนึงค่ะวันนี้เนาะ พระจันทร์มีอยู่นิดนึง วันนี้พาเพื่อนๆ มารับชมบรรยากาศยามเย็นเนาะ ทำคลิปยาวจะเพื่อนๆ อาจจะมืดหน่อยนึงเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า แค่อยากให้เพื่อนๆ เห็นวิวเนาะ วิวสวยๆ ริมแม่น้ำน่านบ้านพี่นงเนาะ บรรยากาศสวยงามมากๆ เลยค่ะ สวยสวยสวยมาก ทางนี้จะเป็นทางเหนือเนาะ ทางเหนือก็จะมาจากพิจิตรเนาะ น้ำไหลมาจากพิจิตรนะ น้ำไหลมาจากพิจิตรแล้วก็จะผ่านมาทางแม่น้ำน่านเนาะ ทางบ้านพี่นงจ้ะ วันนี้แม่งยังไม่มีคลิปยาวลงเลยเนาะ ก็เลยเอาบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆ รับชมเนาะ ค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่แพเนาะ แพกระชังปลาพี่นงก็เขาน้ำลงเร็วมากนะเพื่อนๆ เนาะ กำลังถอยเรือถอยแพออกนี่ แพของพี่นงก็ติดแห้งเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วก็ดันออกไปเนาะ ใช้ไม้ค้ำยันดันออกไปจ้ะ ตอนเย็นๆ อย่างนี้เราก็ต้องออกมาดูนะเพื่อนๆ เนาะ ตอนเย็นๆ ก็ต้องออกมาดูว่า กระชังเราจะติดแห้งไหม น้ำลงเยอะไหม เชือกที่ผูกรั้งตึงมากไหมเนาะ ถ้าเชือกตึงมากมันก็จะขาดได้นะเพื่อนๆ เนาะ แต่เราจะไม่ดันไม่อะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะเอาไว้ประมาณนี้แหละเนาะ เปิดเขื่อนน้ำลงไวมากเลยค่ะ ช่วงเวลาไม่กี่วันเนาะ เขาเปิดเขื่อนชัยนาทเนาะ น้ำลงไวมากๆ เลยค่ะ จังหวัดนครสวรรค์บ้านพี่นงเนาะ พาเพื่อนๆ ออกมารับชมบรรยากาศ อาจจะไม่เห็นหน้าพี่นงเนาะ เห็นแต่ความมืดจ้ะ ค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัด ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ ด้วยเนาะ ค่ะ ก็คืออยากให้เห็นท้องฟ้าสีทองเนาะ ยามเย็น สวยๆ งามๆ เนาะเพื่อนๆ ค่ะ บรรยากาศบ้านพี่นงก็ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ค่อยหนาวมากนะคะเพื่อนๆ จังหวัดนครสวรรค์ ไม่ค่อยหนาวจ้า บรรยากาศพอดีพอดี พี่นงขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะคะ สู้ไปด้วยกันเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่นงเนาะ รับชมคลิปให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยจ้ะ ทำให้มียอดแต่ละคลิปก็เป็นพัน ก็ดีใจแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะคะ ชู้ๆ